พอจิตเริ่มเป็นสมาธิแล้วมันจะเห็นตัวใจนะอยู่ตรงนี้เลยนะไม่ได้อยู่บนสมอง นี่แหละการฝึกเราตัวจิตนี่นะ ร่างกายฝึกมันหาอะไรมันเป็นเครื่องมือของจิตจิตสั่งการอะไรเครื่องร่างกายนี่มันก็เคลื่อนไหวไปตามมันว่าจะไปมันก็ก้าวเดินเนี่ยว่าจะนั่งก็นั่ง มันเป็นเครื่องมือของใจที่สั่งให้ยืนให้เดินให้นั่งให้นอน ให้ประกอบหน้าที่การงานผิดถูกชั่วดีอะไรมันขึ้นอยู่กับใจทั้งหมดนะ เนี่ยใจอันนี้มันอยู่ในนี้ เราไม่รู้ว่าใจคืออะไร เราก็รู้ว่าหมดทั้งร่างนี้เป็นใจความจริงมันไม่ใช่นั่น เวลาฝึกเข้าไปพอจิตเริ่มเป็นสมาธิแล้วมันจะเห็นตัวใจนะตัวใจจะตะล่อมเข้ามา ร่างกายเป็นเหมือนภาชนะ ใจนี่เหมือนกับ วัตถุหนึ่งเราวางไว้กลางภาชนะ วาง ร่างกายนี่ก็เป็นภาชนะ เช่นวัตถุเช่นมะนาวเป็นต้นเอามาวางไว้ปั๊บนี่มะนาวนี่ ภาชนะมันก็รู้ นี่จิตนี่อาการของจิตมันก็รู้ มันจะจิตเริ่มสงบแล้วจะค่อยเริ่มรู้ความใจดวงนั้นว่าเริ่ม แล้วจิตมีความสงบมากเท่าไหร่ก็ยิ่งแน่นหนามั่นคงยิ่งเห็นชัด ว่าร่างกาย ทุกส่วนเป็นอันหนึ่งต่างหากจิตเป็นอันหนึ่งต่างหากนั่น รู้เองรู้เองเนี่ยเวลามันกลั่นกรองตัวเองเข้ามา จิตแต่ก่อนมันคลาเคล้าไปหมดเลยไม่รู้อะไรเป็นอะไร เวลาเราฝึกมาแล้วมันก็ค่อยหดย่นเข้ามา หดย่นเข้ามาจนเป็นความรู้เด่นชัดอยู่ในท่ามกลางหัวองค์เนี่ยอยู่ตรงนี้เลยนะไม่ได้อยู่บนสมอง <coughs> บนสมองคือสถานที่ทำงานของความจำการศึกษาเราเรียนคือขึ้นอยู่กับความจำจะมาทำงานอยู่ที่สมองทั้งหมดนะ เรื่องความจำขึ้นสมอง คนจึงเข้าใจว่า จิตคือมันสมองเป็นจิตเวลาเข้าทางด้านภาวนามันถึงเห็นได้ชัด สมองนี่เป็นสถานที่ทำงานของความจดความจำ นะแต่ว่าปัญญามันก็ไม่เฉย ถึงปัญญาจริงมันรู้อยู่ที่นี่มันไม่ได้ออก อันนี้พอภาคปฏิบัติธรรมนี้พอจิตเริ่มสงบสงบที่นี่เนี่ยไม่ได้สงบที่นี่นะ สงบที่นี่ สงบมากน้อยสงบที่ท่ามกลางอกท่ามกลางอกเรื่อย เรื่องปัญญาออกก็ออกท่ามกลางอกไม่ได้ออกนี่นะนั่น ปัญญาทางโลกสารอาจจะออก ทางนั้นทาง มันสมองซึ่งเป็นสถานที่ จดจำ ในหน้าที่การงานทั้งหลายอยู่นี่จริงๆเราจะเห็นได้ชัดเวลาเราเรียนมากๆนี้ สมองทื่อเลย มันไม่จำมันไปทื่ออยู่บนสมองนะไม่ได้ทื่ออยู่ตรงนี้นะเวลาเรียนมากๆในเวลาปฏิบัติในปฏิบัติมากเท่าไรจิตมีความสงบมากเท่าไรมันมาสงบที่นี่สงบที่นี่สว่างที่นี่นั่น ทีนี้จิตแยบออกไปจะรู้ที่นี่ปัญญาสอดส่องไปออกจากนี้ออกจากนี้ไปเลยนี่สมองไม่ขึ้นนั่น มันเห็นจะชัดๆเลยไม่ต้องถามใครนะ ภาคปฏิบัติจึงเข้าหาตัวจริงคือจิตอยู่ตรงกลางอก สงบก็คือจิตสงบเองก็สงบที่กลางกลางอก แยบออกมาในเรื่องปัญญาก็เรื่องอะไรก็ออกจากจิตมันก็ออกจากท่ามกลางอกนี้ไปเรื่อยๆสว่างจนกระทั่ง เจ้าของอัศจรรย์เจ้าของมันก็เป็นอยู่นี่นะมันไม่ได้เป็นอยู่บน ก็เคยพูดให้ฟังแล้วที่ว่าจิตโอ้โหจิตของเราทำไมจึงสว่างสวายนักหนาอัศจรรย์นักหนามันอัศจรรย์อยู่ตรงนี้มันไม่ได้อยู่บนสมอง จึงรู้ได้ชัดทางภาคปฏิบัติ คิดตภาวนา รู้สถานดั้งเดิมของจิตในท่ามกลางในบาลีท่านก็บอกแล้ว ว่าคูห้าเสยังคือจิตอยู่ท่ามกลางถ้ำมันคือเหมือนมาหมักหัวใจอะไรอยู่ท่ามกลางอกท่านบอกอยู่ท่ามกลางอก จิตอยู่ในนั้นแหละว่างั้น แล้วเวลาแสดงขึ้นมาจากภาคปฏิบัติก็อยู่ตรงนั้นจริงๆสว่างมากสว่างน้อยอยู่ที่นี่ จนกระทั่งกระจายไปไหนมันก็จ้าอยู่นี่อันนี้เป็นฐานไปแล้วนี่สว่างจ้าไปตัวนี้เป็นฐานของความสว่างเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นนี่อยู่นี่นะอยู่ตรงนี้นะ มันสว่างจ้าไปหมดมันก็ออกจากอันนี้ นั่นแหละนั่นแหละจิตแท้ มันไม่ใช่ร่างกายนะร่างกายเป็นเครื่องมือของจิตต่างหาก เหมือนอย่างอันนี้เป็นเครื่องมือของเรา เราจะทำอะไรจะสับจะยำเอามีดมาเอาอะไรมาก็แล้วแต่มาจับซ้ำฟันนั่นฟันนี่เสร็จแล้วทิ้งวางไว้วางไว้วางไว้ นั่นแหละ จิตสั่งงาน เหมือนเราเอามือไปจับอันนั้นนี่มาทำงานพองานอะไรเสร็จแล้วก็ทิ้งไปทิ้งไป ปล่อยเครื่องมือไป อันนี้เรื่องขันธ์ห้านี่เป็นเครื่องมือของจิต